สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจ้าอาวาสสุดช้ำเจ้าภาพเทงานกฐินแบบกระทันหันทั้งที่เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวของเจ้าอาวาสวัดหินกองตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีได้ออกมาเปิดใจร่ำให้กับญาติโยมกรณีทางวัดจำใจต้องยกเลิกการจัดงานกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลางคันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าภาพมาแสดงความจำนงเป็นเจ้าภาพกฐินให้กับทางวัดในปีนี้กลับโทรมาแจ้งยกเลิกการเป็นเจ้าภาพกฐินกระทันหันเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จนทำให้วัดไม่มีเจ้าภาพกฐินในปีนี้ทั้งๆที่ทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วนายปรีชาวิชาสวัสดิ์ตัวแทนนายปรีชาวิชาสวัสดิ์ตัวแทนเจ้าอาวาสวัดหินกองเปิดเผยว่าเดิมทีวัดมีการกำหนดจัดงานทอดกฐินในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมาตามหมายกำหนดการของทางเจ้าภาพหลักแต่ก่อนหน้าที่จะถึงงานไม่กี่สัปดาห์ทางเจ้าภาพได้โทรศัพท์มาแจ้งกับทางเจ้าอาวาสว่าขอยกเลิกการเป็นเจ้าภาพเนื่องจากมีความไม่พร้อมในหลายประการโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ทุกอย่างที่เตรียมงานไว้ต้องสะดุดทั้งหมดแต่ทางเจ้าอาวาสพร้อมด้วยชาวบ้านต่างก็พร้อมใจกันที่จะจัดงานกฐินต่อไปให้สำเร็จเพราะได้เตรียมงานไว้หมดแล้วเพราะมีค่าใช้จ่ายที่ทางวัดจะต้องจ่ายให้กับเจ้าของเต็นท์เครื่องไฟค่าป้ายประชาสัมพันธ์และค่าใช้จ่ายอื่นๆรวมแล้วหลายแสนบาทอีกทั้งยังมีค่าที่ดินค่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ได้นำมาพัฒนาวัดซึ่งทางวัดได้ตกลงกับทางเจ้าหนี้ไว้ว่าจะชำระให้ภายหลังจัดงานกฐินเสร็จเมื่อถึงวันงานกลับมีพระลูกวัดติดโควิด สิบเก้า จำนวนสี่รูปทำให้เจ้าอาวาสตัดสินใจประกาศยุติงานกระทันหันต่อมาเจ้าอาวาสเกิดอาการคล้ายจะเป็นหวัดจึงได้ซื้อที่ตรวจแบบ เอ ที เค ปรากฏว่าผลเป็นบวกร่วมกับทางพระลูกวัดอีกสามรูปจึงได้เดินทางไปขอตรวจยืนยันผลที่โรงพยาบาลหากผลยืนยันเป็นบวกเท่ากับว่าพระติดรวมเจ็ดรูปและมีพระและสามเณรอีกหกรูปทำให้ทางวัดต้องยกเลิกการจัดงานกฐินปีนี้ไปทั้งหมดเนื่องจากความไม่พร้อมหลายอย่างและยังไม่มีใครเข้ามาเป็นเจ้าภาพกฐินด้วยตนยอมรับรู้สึกตกใจและสงสารท่านเจ้าอาวาสเนื่องจากท่านมีความตั้งใจที่จะพัฒนาวัดและซื้อที่ดินเพื่อที่จะขยายพื้นที่ของวัดให้เพียงพอและยังมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่หลวงพ่อได้ไปขอเชื่อกับทางร้านวัสดุก่อสร้างเอาไว้นอกจากนี้ทางเจ้าของที่ดินด้วยซึ่งได้มีการนัดชำระกันไว้หลังงานกฐินแต่กลับมาถูกยกเลิกเสียก็แต่กลับมาถูกยกเลิกเสียก่อนหลังจากนี้ต้องรอให้ทางเจ้าอาวาสและพระลูกวัดรักษาตัวเสียก่อนหลังจากหายแล้วค่อยมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะทำอย่างไรกันดีส่วนงานกฐินที่เรายกเลิกทั้งหมดและจะไปกำหนดจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีแทนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ